จุดเริ่มเรื่องของคลิปนี้ก็คือ augment แรกเลยครับ เป็น Irelia Blade Dance นะ จะทำให้ไอริเลียเรากลายเป็น carry ได้นั่นเองนะครับความสามารถก็คือมันจะพุ่งไปในตัวที่เลือดน้อยที่สุดระหว่างการต่อสู้นะครับ2ตัวนะ คือพูดง่ายๆมันคือตัวล้วงนั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรเก่งนะเว้ย แต่จุดสำคัญก็คือเราต้องหามัน 3 ดาวให้ได้นะครับ ถึงจะแบบเก่งนะ ส่วนต้นเกมผมตั้งไปเป็นไอริเลียแล้วก็เอสเลียไปก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่เจอตัวของเลเบลเพิ่มเลยก็เลยเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ยังไม่ทำของยังไม่อะไรเลยเพราะว่าทำไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเล่น lose streak ไปเลยในทั้ง stage 2นะครับ แพ้ยาวไปเลยครับ ไปเล่นกันอีกทีรอบ3-1นะ และด้วยการเล่น comp 1 บาท reroll นะครับ ต้นเกมเราจะไม่กดอัพเวลเลย เราจะไม่กดเลยสักครั้งนะครับ แบบย้ำเลยว่าไม่ต้องกดเลยสักครั้งนะครับ ไปกดกันอีกทีนู่นเลยครับ รอบ stage 3เลย เราจะไป hyper roll ครับ hyper roll ก็คือการ roll แบบ roll ดาวอะ roll จนตังเหลือประมาณ 20-30 บาทในช่วง3-1นั่นเอง เพื่อที่จะหาตัว 1 บาท ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะทำมัน 3 ดาวนั่นเองนะครับ แต่แอบเล่นยากเลยนะ มีคนเล่นไอดีเลีย2ดาวกันหลายคนเหลือเกินนะครับล็อบบี้เนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะ roll hit ตอนไหนนะ และด้วยความซวยหรืออะไรไม่รู้นะครับ ดันเผลอชนะไปรอบหนึ่งซะงั้นนะครับ ในรอบ stage 2คือแบบโหแย่จัดเลยไม่งั้นผมได้เงินเพิ่มมาประมาณเกือบ10 บาทเลยนะเซ็งนะครับอันนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เรามา hyper roll ดีกว่านะครับ roll สักประมาณ 40 บาทเลยเพื่อที่จะหาไอริเลีย 3 ดาวให้ได้นะ เห็นไหมผลที่เราไม่ได้อัพเวลเลยตอนนี้เราก็ยังเวล 4 อยู่นะครับแต่เราก็ต้อง roll ตอนนี้นะเพราะว่ารอบหน้าเราจะเวล 5 แล้วนะครับมันจะมีโอกาสเจอน้อยนั่นเอง ก็ roll ไปครับ ไม่เจอเลยว่ะทุกคนไอ้แค่เจอแค่ 3 ตัวเองคือแบบว่าจัดเกมค่อนข้างจะหยาบอยู่นะตานี้นะครับ ผมไม่เคยเล่น comp 1 บาท reroll แล้วฮิตไวก่อนรอบ stage 3-1เลยไม่เคยเลยว่ะในเซตเนี้ย <laughs> คือแบบอะไรไม่รู้นะ และอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ roll คู่ไปด้วยนั่นก็คือเวกนั่นเองนะครับเวกจะเป็น carry หลักใน comp เรานะ เพราะว่าบอร์ดเราอะเป็นบอร์ด reroll และเราต้องหาตัว reroll backline มาช่วยทำ damage นั่นเองนะครับและรอบนี้ผม roll ไม่เจอว่า roll ไปประมาณ 30-40 บาทเลยนะ ไม่เจอเลยครับ เจอไอริเลียแค่ 4 ตัวกับเวกอีกประมาณ 4 ตัวคือแบบหยาบมาก ผมต้องมา slow roll ตอนเวล 5 แทนแล้ว และนั่นคือการแก้เกมนะครับ ถ้าเกิดเรา hyper roll ไม่เจอในรอบ3-1ใช่ไหมเราก็จะมา slow roll แทนในรอบ ถัดไปในรอบเลเวล 5 นั่นแหละก็คือ slow roll เรื่อยๆครับให้ 3 ดาว 2 ตัวให้ได้นะ ก็เดี๋ยวค่อยขึ้นเวลนะครับ ก็ slow roll ไปเรื่อยๆ ยาวๆเลย ซึ่งบอร์ดเราก็สู้คนอื่นไม่ได้แน่ครับ ถ้าเกิดตัว 1 บาท reroll มันไม่ 3 ดาวก่อนรอบ stage 4นี่คือเราแพ้เกมได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้ไหมนะ อันนี้ผม slam ไปเป็นกุนซูนะครับ เพื่อที่จะเอาให้เวกถือนะ มันต้องทำครับเพราะว่าผมต้อง save เลือดและส่วนไอ้ augment ที่ 2 นี่ก็เป็น augment เงินอีกแล้วนะครับ แอบลังเลว่าเอาเป็นพวก combat น่าจะดีสุดนะ mentorship น่าจะเป็นคำตอบให้เราได้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวที่มีราคาน้อยกว่า ไปยืนติดกับตัวที่ราคาแพงกว่า มันจะได้ stat มานั่นเองก็ดีอยู่นะ ก็เอามาให้ไอริเลียเราเก่งขึ้นนะครับ เพราะไอริเลียเรามันเป็นตัว 1 บาทนั่นเอง อันนี้ผมก็เปิดเป็นเลเวล5ได้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าไอริเลียผมมีแค่ 4 กับเวกอีก 4 ซึ่งมันช้ามากนะเว้ย จริงๆมันควรฮิตได้แล้วนะ ผม roll ไปเยอะอยู่นะ ผมเลยตัดสินใจไม่ roll แม่งและ slow roll แล้วกันเก็บเงินกลับมา 50 บาทก่อนนะครับ แล้วเราก็จะ slow roll ในช่วงเลเวล5นี่แหละ ทำให้ 3 ดาวให้ได้ครับ ถ้าเกิดมันไม่ 3 ดาวก่อน stage 4อย่างที่บอกไปเราแพ้แน่ๆครับ แล้วก็ไอเทมของไอริเลียนะครับที่ผมลองเล่นมาประมาณ 4-5 เกมนะกับ augment ของ Blade Dance ไอริเลียเนี่ย ผมแนะนำว่าใส่เป็น Bloodthirst IE แล้วก็ HOJ นะครับ จะทำให้ไอริเลียเก่งที่สุดเลย เพราะว่ามันจะมีดูดเลือดด้วยและไอริเลียเราก็แรงด้วยนั่นเองนะครับจาก IE เนาะดูดเลือดมันก็จะแรงนะครับ เพราะไอริเลียเรามันชอบพุ่งไปล้วงตัวหลังอยู่แล้ว คือใส่ 3 ชิ้นนี้ยังไงแม่งแรงแน่นอนครับทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ ถ้าเกิดเจอ augment นี้นะครับ โอเคก็ยังไม่เจอเพิ่มนะไอริเลียผมมีแค่ 5 ตัวเว้ยกับเวกอีก 4 ผมก็ slow roll เรื่อยๆนะในรอบ stage 3นี้นะครับ slow roll ก็คือการแบบเก็บเงินที่ 50 แล้วก็หยุด roll ที่เลเวลนั้นอะไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะได้ตัวที่ 3 ดาวตามที่เราต้องการนะตอนนี้ผมก็เจอไอริเลียเพิ่มมาเป็น 6 ตัวแล้วนะครับกับเวกอีก 5 ตัว ซึ่งมันช้ามากด้วยเว้ยบอร์ดผมก็มีแพ้มีชนะนะครับในรอบ stage 3นี้นะก็คือเราอยู่แค่เวล5ครับถ้าเกิดใครไปเวลเยอะแล้วอย่างเช่นเวล6เวล7เราก็มีโอกาสแพ้เยอะมากครับโอเค จบ stage 3ไปก็ win streak มาได้ 3 นะ ก็ไม่แย่นะครับ ได้อยู่เวกของที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนเอามาเล่นดูก็คือจะมีบูบัฟโชจิเอ้ยบูบัฟกุนซู แล้วก็อะไรก็ได้ครับบวก1แนะนำเป็น GS ก็ได้หรืออาร์คแองก็ได้นะครับ แต่ว่าควรจะมีโชจินหรือไม่ก็บูบัฟนะ อันนี้ผมหาเป็นบูบัฟไม่ได้นะครับ ผมก็เลยมาใส่เป็นโชจินแทน เพราะว่าแทนได้เหมือนกันนะ ส่วนมาในรอบนี้นี่ผมต้อง roll ให้ฮิตให้หมดนะครับ นั่นก็คือเซตโตะผมเผลอเก็บมาด้วยระหว่างทาง ผมก็เลยคิดว่าโอเค roll มัน 3 ดาวไปด้วยเลยละกันนะครับ ให้มันเป็นแท้งหลักไปเลยใน comp เรานะ ก็ดีนะครับ ควรจะ roll สัก 3 ตัวก็ดี เพราะว่า roll hit ช้าแบบเนี้ยการ slow roll เราควรจะทำ3ดาวให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเก็บเซตโตะมาด้วยนะ ส่วนเวกก็ขาดอีก2นะครับ เซตโตะขาดอีก1เซตโตะนี่ผมก็จะให้มันเป็นแท้งหลักไปเลย เดี๋ยวรอมัน3ดาวเมื่อไหร่ผมก็จะเอาของจากอิราอิมาใส่ให้มันแทนนะครับ โอเคมาครับมาดูกันว่าผมจะฮิตตอนไหนนะ อันนี้ก็ฮิตไปแล้วนะครับไอรีเลียเราก็ถือว่าโอเคอยู่ได้อยู่นะครับฮิตรอบ4-1นี้ไม่ได้ดีไม่ได้แย่มาก แต่ก็เกือบแย่อยู่นะครับ Augment สุดท้ายผมเล็งเป็น augment combat แน่ๆครับ หยิบมาเป็น power shield นะ เพราะว่าอยากจะทำให้บอร์ดเรามันถึกมากยิ่งขึ้นแล้วก็เก่ง เพราะว่าบอร์ดเรามันเป็นบอร์ด reroll ครับ หยิบ augment อีกเอ้ย augment combat 2อันคือดีมากๆ ก็เลยหยิบมานะครับโอเคก็เดี๋ยวมา roll กันต่อครับทำ3ดาวให้หมดนะอันนี้ผมรีบขึ้น 6 มาแล้ว ไม่ได้รีบดิ ผมขึ้น 6 มาแล้ว เพื่อที่จะให้มันมีโอกาสเจอเซตโตะให้ได้มากขึ้นนะ ก็ขาดแค่ตัวเดียวครับ ผมก็ slow roll นะ ผมไม่ทำเงินเสียแน่นอนครับ เพราะว่าเราฮิตช้าแบบเนี้ย econ สำคัญมากนะครับ เราต้องไปเวล 8 เวล 9 ให้ได้ เพื่อที่จะหาตัว 4 บาท 5 บาทใน comp Rebel มาช่วยนั่นก็คือจิงกับโซอี้นั่นเองนะครับ มาเติม damage ในช่วงท้ายเกมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่เจอ 2 ตัวนี้ก็อาจจะทำให้ damage board เราไม่พอนะ รอบนี้ผมว่าผมต้องฮิตสักตัวและไม่เวกก็เซตโตะเนาะส่วนอากาลินี่ถ้าเกิดทำมา 3 ดาวด้วยก็จะดีนะครับ แต่ว่าผมไม่มีสล็อตพอที่จะเก็บมันแล้วครับ ผมก็เลยทำแค่ 3 ตัวพอ ไม่งั้นมันจะเปลือง econ เกินนะครับ โอเค ได้มาเป็น S เดียวเพิ่มนะครับ โลต่อครับ เจอเซตไหมขอเซตฮิตหน่อยครับรอบเนี้ย มาหรือยังเนี่ยฮิตช้าจริงๆว่ะโอเค ผมเลยเอาเอมเบซ่าไปลงก่อนนะครับ ติด Quick Striker แล้วก็ได้เป็นอิมิซูรี่บวก1มานั่นเอง โอเค รอบนี้เหมือนจะยังไม่เจอนะครับ roll มาลึกอยู่ อันนี้ผมก็พยายามอยู่นะ เพื่อจะเก็บไอริเลีย3ดาวได้นะครับ แต่ว่าผมขายไปหลายตัวแล้ว เพราะว่าสล็อตใน bench เรามันไม่พอครับที่จะเก็บหลายตัวเกินนะเนาะ ในรอบวง stage 4ผมเอามาเป็น tier นะครับ เพราะว่าจะเอาไปทำ HOJ ให้ไอริเลียนั่นเองขาดของอีกชิ้นหนึ่งนะ เดี๋ยวไปหาของอีกชิ้นหนึ่งก็คือหมัดนั่นเองก็จะทำ HOJ ได้แล้ว โอเค รอบนี้ผมว่าผมต้องฮิตสักตัวหนึ่งแล้วว่ะไอ้เชี่ยมันช้าไปแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> ช้ามากนะครับ โอเค ผมเก็บไอริเลียมาตอนนี้มี 6 ตัวเรียบร้อยแล้วได้เป็นเซตโตะ3ดาวมาแล้วครับ ก็อาจจะเปลี่ยนของให้มันหรือเปล่านะ เอาให้เซตโตะเป็นแท้งนะครับ แต่ว่าผมต้องเติมเป็น bruiser เพิ่มนะครับ ดีสุดก็น่าจะเป็นนูนูนะ ถ้าเกิดดีสุดเลยอ่ะ เพราะว่าเราจะได้ทั้ง Visionary แล้วก็ bruiser ด้วย แต่ว่าเมื่อกี้ผมข้ามไปตัวนึงแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ตัวนะว่าผมควรจะเปลี่ยนของให้เซตนะครับ เพราะว่าลังเลอยู่ว่าจะเอาดีไหม เพราะไอริเลียมันมี sentinel คู่กับอ้อยไง ผมเลยให้อ้อยเป็นแท้งใช่ปะแต่อันนี้เราได้เซต3ดาวมาแล้วอ่ะ ผมว่าน่าจะต้องเป็นเซตแล้วแหละที่เป็นตัวแท้งให้เราอะเนาะ Anomaly ที่ผมจะแนะนำให้ Evo Irelia นะครับ แล้วดีสุดก็คือ Ultimate Hero นะ อันนี้ผมกำลัง roll หาอยู่นะครับ โดนไปประมาณ 20 กว่าบาทเลยนะ ถึงจะได้มานะครับ แต่ถ้าเกิดได้มามันคุ้มแน่นอนครับ เพราะว่า Irelia 4 ดาวมันเก่งมากนะเว้ย มันก็จะถึกขึ้นแล้วก็ damage เยอะขึ้นด้วย ก็โอเคเป็น Ultimate Hero น่าจะตอบโจทย์มากที่สุดนั่นเองนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาหาเวกกันต่อครับ ผมยังไม่ขึ้นเวลนะ ผมจะหาเวก3ดาวให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเวก3ดาวมันก็จะเก่งมาก ซึ่งผมจะต้องหานูนุมาเติมบอร์ดด้วย ซึ่งผมข้ามไปตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้ <laughs> ยังไม่รู้ครับ อันนี้ผมยังไม่รู้ยังคิดไม่ถึงว่าควรเล่นนูนุนะครับ เพราะว่ามันได้2 trait เลยยังลืมอยู่นะ โอเค สล็อตที่ดีที่สุดที่จะใส่ให้นูนุก็คือแทนเอมเบซ่าครับ เพราะว่าเอมเบซ่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่ตอนนี้ บอร์ดเราก็อาจจะแพ้พวกที่ขึ้นเวล8ไปแล้ว roll hit 4 บาท 2 ดาวหลายๆตัวนะครับ อันนั้นผมอาจจะแพ้ได้นะ แต่ที่เหลือผมน่าจะสู้ได้หมดนะครับ บอร์ด reroll เหมือนกัน เพราะว่าตัวผมฮิตไป 3 ตัวแล้ว เอ้ย 2 ตัวแล้วครับ พูดผิดขออภัย โอเค อันนี้เห็นว่าบ้านคอกี้นี้นะครับฮิตหมดแล้วนะ 4 บาทนะครับฮิตแบบเยอะจัด ผมน่าจะแพ้หรือเปล่าครับบอร์ดนี้ผมน่าจะสู้ไม่ได้และน่าจะแพ้ไปครับตามระเบียบเลย บ้านสแคปนะครับคือเขาอยู่ที่ 1 เลยนะ roll ดาวหมดแล้วครับ แบบ win streak ยาวเลยฮิตหมดแล้วด้วย คือแบบหยาบมากเราสู้ยากแน่ๆครับ ถ้าเกิดเราหาตัวพวก 4-5 บาทมาเติมบอร์ดไม่ได้นะ หรือไม่ก็ roll hit ช้าเกินแบบเนี้ยคือมันแย่อยู่นะครับ โอเคอันนี้ผมเจอนุนุอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าผมจะเก็บหรือยังนะครับ อันนี้เราได้เบรกเพิ่มมาตัวหนึ่ง <laughs> ผมจะยังไม่เก็บหรือเปล่าเนี่ยคิดไม่ถึงหรือเปล่า แต่ว่าสถานการณ์เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ มาถึงตอนนี้เลือดผมเหลือ 35 เองนะครับ กับที่ 1 ที่เหลือเลือด 80 คือแบบเกมนี้ตึงจัดแน่ๆเลยบอกเลย มีโอกาสที่จะบอสโฟเยอะมากนะครับเราเนี่ย แต่ด้วยความที่เราโชคยังดีนะครับ รอบนี้ผมได้ดูฟ้ามาอันหนึ่งก็โอเคเลยเราไม่ต้อง roll แล้วครับ ถือว่าดีมาก จะได้ไม่ต้องเปลือง econ ด้วย ผมเลยตัดสินใจขึ้นเวลไปเลยนะครับ ลงไปเป็น S เซึ่งเลเวลเกินนะครับตอนนี้ ส่วนเวกนี่ผมหาของให้มันไม่ได้จริงๆว่ะดูดิทุกคนเอ้ยผมไม่เจอ HOJ ให้เอดิเลียด้วยเนี่ย ผมเลยคิดว่าทำยังไงดีวะเนี่ย <laughs> สแลมอะไรให้เอดิเลียดีวะ เอาเป็น Adaptive Helm ไปก่อนแล้วกัน เออจริงๆไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับ ดีสุดก็เป็น HOJ แต่ผมหาหมัดไม่ได้เลยว่ะเกมนี้แม่งไม่ออกหมัดให้ผมสักอันเลยทุกคนดูดิ เกมแม่ง <laughs> โอเค พูดหยาบแล้วขออภัยแล้วแหละแต่แม่งร้อนจริง ตอนตัดอยู่นี่ยังร้อนแทนเลย <laughs> ผมคิดดูว่าตอนเล่นนี่คือผมน่าจะร้อนจัดเลยนะเกมนั้นนะครับ ซึ่งผมเล่นไว้หลายวันแล้วผมลืมนะครับ โอเค มาดูกันว่า stage 5จะเป็นยังไงนะครับ ของก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะฮิตก็ช้านะครับ เพิ่งเวล7เองตอนนี้กับบางคนที่เวล8เวล9ไปแล้วผมมีโอกาสที่จะแพ้เยอะอยู่ เลือดเราก็เหลือน้อยมากนะครับ30 กว่าเอง แต่ว่าปิดไปได้1คนนะครับ รอบนี้ ระหว่างนี้ที่เราฮิตหมดแล้วนะครับทำได้อย่างเดียวครับคือการอัพเวลไปเวล8เวล9ให้ได้นะครับหาโซอี้กับจิงมาเติมให้เป็นเลเวล7ให้ได้นะครับถ้าเกิดมันไม่เลเวล7มันจะอ่อนมากนะเว้ยซึ่งตอนนี้ผมยังเลเวล6อยู่เลยผมยังไม่เอานูนุมาเติมสักทีนะตอนนั้นผมน่าจะลืมอยู่นะครับแต่ด้วยความที่ไอริเลียเรามันเป็น4ดาวแล้วเนาะมันก็ทำให้บอร์ดเราแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหม damage ไอริเลียกับเวกก็พอๆกันเลยครับแต่ละรอบเกือบหมื่นทุกรอบครับรวมกันแล้วนะโอเคอันนี้เป็นรอบวงของ stage 5แล้วนะลุ้นนะครับว่าจะได้ HOJ หรือเปล่าแล้วมีครับมี1อันนะอยู่กับลัมเบิลแล้วมี2อันเลยโอเคผมน่าจะ confirm ได้แล้วว่าผมได้อันหนึ่งแน่ๆครับโอเคโดนไปอันหนึ่งแล้วนะครับเหลืออีกอันหนึ่ง อยากได้อะถ้าเกิดมันได้ HOJ มาไอเรียเราจะเก่งมากเว้ยมันจะทำให้ damage เยอะขึ้นแล้วก็ ดูเลือดแรงขึ้นด้วยนะไอเรียก็จะตายยากมากยิ่งขึ้นนะครับขอร้องว่าได้นะครับโอเคสวยงามไอเรียผมของพร้อมสักทีนะมาครับได้เวลาเปลี่ยนของสักทีแล้วเราจะเอา HOJ ไปเป็นของแท้งนะครับโอเคเดี๋ยวถอดของก่อนอันนี้ผมเปลี่ยนของมาให้เซโตะแล้วนะเราเติมไปนุนุไปแล้วนะครับเพิ่งจะคิดออกนะตอนนั้น <laughs> โอเคครับได้อยู่ก็ได้มาเป็น Bruiser แล้วก็ Visionary ด้วยเหลือแค่ขึ้น8ครับลงเป็นโซอี้แล้วก็จะได้เป็นเลเวล7นั่นเองนะส่วนไอโคนี่ผมน่าจะยังไม่ได้เล่นเร็วๆนี้แน่เลยเว้ยผมน่าจะต้องขายทิ้งไปก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดผมได้เป็นอากาลิ3ดาวมาด้วยก็จะทำให้ damage เราเยอะขึ้นนะโอเคผมเอาออกไปก่อนแล้วกันเอาเอ็กโคไปเล่นแทนนะครับมันเลเวลเกินแล้วเนาะเอ็กโคน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่าแต่จริงๆไอริเลียเก่งกว่าครับแต่ว่าผมไม่อยากขายมาแหละเรื่องของเรื่องนะตอนนั้นนะครับโอเคเจอเป็นบ้านของงูนะครับแคสซิโอเปียไอริเลียเราเข้าไปล้วงแล้วครับตอนนี้พุ่งไปถึงข้างหลังแล้วแต่ไอริเลียยังยืนอยู่แล้วเด้งไปเด้งมาครับดูดเลือดขึ้นมาครึ่งหลอดแล้วเด้งไปอีกแล้วครับ carry เขาตายไปหมดแล้วนะเซโตะเราก็ถึกจัดนะครับด้วยความที่เป็น bruiser ด้วยแล้วตอนนี้เซโตะเรายังยืนนานอยู่นะครับแล้วเวกก็ spam skill เรื่อยๆแล้วเหมือนจะชนะแคสซิโอเปียมาได้นะครับ damage ไอริเลียกับเวกรอบไปเกือบ 17,000 คือเอาเรื่องมากครับเกมนี้ โอเคได้อยู่ได้ปะ damage มันมีนะครับถ้าเกิดมัน4ดาวแล้วใส่ของแบบเนี้ยคือแม่งเก่งจัดเลยลองเล่นมาหลายเกมแล้วเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกเลยของแบบนี้ดีที่สุดและสำหรับไอริเลียนะครับโอเครอบนี้ผมขึ้น8มาแล้วนะก็ลงไปเป็นโซอี้นะครับแล้วก็น่าจะเอาอากาลิแทนไอตัวของ เอ็กโคดีกว่านะไอเชี่ยจริงๆต้องแทนเอ็กโคเพื่อนมึงเอาแทนนุนุทำไมเนี่ยโอเค รู้แล้วรู้แล้ว <laughs> ถ้าเกิดผมเอาไอตัวของเอ็กโคแทนนุนุนี่คือแบบผมจะมึนมากเลยเว้ยเพราะว่าไอ้นุนุมันได้2 trade เลยล่ะเราจะเอาเอ็กโคที่มันไม่ได้เปิด trade ไปเล่นทำไมถูกไหม <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับประมาณนี้นะบอร์ดเรานะครับก็เดี๋ยวขึ้นเวล9ดีกว่าผมน่าจะไม่ได้ roll เพิ่มแล้วเพราะว่าเราจะไปหาจิงมาช่วยเติม damage ท้ายเกมนะก็แทนเอเซียนะครับก็ลุ้นว่าจะได้6บาทมาเติม damage สักตัวหนึ่งนะครับในช่วงเวล9นะดีสุดก็จะเป็นวิกเตอร์นะครับเพราะว่ามันจะ stun เป็น4วิเลยนะบอร์ดเรานะครับรอบนี้เจอเป็นบ้าน Conqueror นะครับเวล9ที่มีเคสลิน2ดาวของเต็มๆเลยแต่ไม่ไหวกับเราครับปิดไปเรียบร้อย ไอเรเลียเอาจัดบอกเลยเห็นไหมถ้าเกิดมัน 4 ดาวได้ของครบพร้อมๆ BAS แบบนี้แล้วก็เลเวล7คือมันเก่งมากเว้ย damage มันหมื่น up ทุกรอบแน่นอนนะครับนั่นแหละก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะมันเก่งนะครับแต่ว่าสำคัญคือต้อง roll hit ให้เร็วๆนะครับถ้า roll ไม่ hit มันก็จะหยาบนิดนึงนะจบรอบคลิปรอบนี้มาผมก็อยากจะหาของให้โซอีเพิ่มนะครับเวกนี่ผมน่าจะเปลี่ยนของแล้วนะเอาเป็นอย่างอื่นให้มันดีกว่านะครับใส่กุนซูไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเวกเราอะดีสุดผมน่าจะหยิบเป็นHextech Gunblade หรือเปล่าหรือจะเอาเป็น Guard Breaker ดีก็คิดอยู่นะครับเอาอะไรดีให้เวกแต่ว่าผมเหมือนจะยังไม่มีตัดฮิวหรือเปล่าอ๋อมีแล้วครับมีแจ็คสันไฟนะของแทงนั่นเองโอเคก็ได้มาเป็นอากาลิ3ดาวนะครับเดี๋ยวก็หาของให้มันก็จะ damage มากขึ้นนั่นเองนะครับบอร์ดเราก็นั่นแหละครับถ้าเกิดเล่น reroll แล้วก็แนะนำว่า roll ให้3ดาวให้ได้เยอะที่สุดจะคุ้มมากที่สุดแล้วก็ comeback กลับมาได้แบบผมแน่นอนนะครับถ้าเกิดผม roll แค่ไอริเลียกับเวกผมอาจจะไม่ชนะก็ได้นะอันนี้คือผมมาไกลมากนะครับเพราะว่าตัว3ดาวเรามันเยอะโอเคเจอกับบอร์ดเวล9ครับรอบนี้เป็นExperiment นะกับหนูที่ของพร้อมๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับมีเมลด้วยนะฝั่งนู้นนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครล้มเราได้เลยครับคือบอร์ดเรามันแข็งจัดนะมีตัว3ดาวเยอะด้วยแล้วก็ไอเรียเรา4ดาวด้วยของพร้อมเลยกับ Augment Blade Dance นะครับคือเก่งมากตอนนี้ตบได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นบอร์ด Scrap หรือว่าบอร์ด Experiment อะไรแคสซิโอเปีย reroll เรายังไหวเลยครับก็เห็นไหมชนะมาได้ยาวๆเลยครับไอเรีย damage เกือบหมื่นหรือไม่ก็หมื่น up ทุกรอบแน่นอนนะครับ เกมนี้น่าจะจบแล้วนะถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้าเกิดผมขึ้น9ได้หาจิงเจอผมก็น่าจะ GG แล้วแหละเกมนี้นะโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดได้ตัว6บาทยิ่งเป็นวิกเตอร์หรือไม่ก็เมลมาช่วยทำ damage ก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับวิกเตอร์น่าจะดีสุดเลย stun 4วิเลยนะเว้ยเพราะว่าจากเลเวล2วิแล้วก็วิกเตอร์อีก2วิอ่ะคือฝั่งตรงข้ามไม่ต้องเล่นแน่ <laughs> โอเคส่วนในรอบวงนี้ผมได้มาเป็น blue buff นะครับน่าจะเอาไปใส่ให้เวกนะเพราะว่าเวกใส่ blue buff มันเก่งกว่านะครับเวกมัน mana น้อยใส่ blue buff เก่งกว่าแน่นอนนะเวกมัน mana ประมาณ40เองทุกคน blue buff น่าจะตอบโจทย์มากกว่าโอเคก็ถอดของออกมาครับแล้วเอา blue buff ใส่แล้วก็ใส่ลาบาดอนแล้วก็กันเบรกนั่นเองส่วนโชจินก็เอาใส่ให้ ไอโซอี้ไปโอเคก็ roll ครับลุ้นนะว่าจะเจอจิงนะครับได้เป็นโซอี้2ดาวมาตอนนี้ ได้มันเป็นเคสลินนะครับแต่บอร์ดเราไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะอยากได้จิงอ่ะเหมือนจะไม่เจอหรือเปล่าโซอี้มาอีก2ตัวครับแต่ว่าไม่ได้เล่นผมเลยเอามาเป็นเคสลินลงไปก่อนแล้วกันโง่ๆนะครับ <laughs> แล้วก็อ้อยผมแม่งดาวเดียวทั้งเกมเลยเชื่อผมไม่เจอเลย สงสัยงอนมั้งผมเห็นผมทำเซตเฟตโตเป็นหลักไงทำเซตโตเป็นแท้งหลักไงอ้อยแม่งงอนไม่ออกเลย โอเคก็น่าจะจบแล้วหรือเปล่านะครับเพราะบอทนี้มันจะสู้เราไม่ได้นะบอทเรามันเอาจัดนะครับ3ดาวก็เยอะนะน่าจะจบแล้วหรือเปล่าไอเรียเราเข้าไปแล้วครับข้างหลังยังยืนอยู่นะครับแล้วเด้งไปดูดเลือดกลับมาแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะ GG ไปครับเกมนี้ โอเคไหมเก่งนะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะอย่างที่บอกเลยถ้าเจอนะครับแนะนำว่าถ้าเกิด roll hit เร็วมันก็จะเล่นง่ายกว่าผมเยอะแน่นอนนี่ผม roll hit ช้าครับมันก็เลยค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับเกมมันก็เลยค่อนข้างยังตึงๆหน่อยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน